คิลานะเภสัชชานิ
คันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตังต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายเป็นภาษาเนปาล
पूजनीय भिक्षु सब, हामी सबै मिली
हामी सबै मिली
विनम्रताका साथ
विनम्रताका साथ
สปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ ในลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายพระไตรจีวรเป็นภาษาเนปาล
कल्याणमित्र दिनेश बज्राचार्य चीवरदान दिई वाक्य पढिदिनु हुन अनुरोध। सुखको लागि
र निर्वाण लाभको निम्ति
र निर्वाण लाभको निम्ति
ग्रहण गरिदिनुहोस्।
ग्रहण गरिदिनुहोस्।
ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายบาตรเป็นภาษาบาลี ขอเรียนเชิญ คุณพรโชคเจริญรัศมี กล่าวคำถวายบาตรเป็นภาษาบาลี ขอเรียนเชิญครับ
อิเมมะยัง ภันเต
อิเมมะยัง ภันเต
ปัตเต
ปัตเต
สะปะริวาเรภิกขุสังฆัสสะ
สัปปะริวาเรภิกขุสังฆ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
अब कल्याणमित्र डाक्टर रचना बज्राचार्य पाठ दान दिनको लागि वाक्य पढिदिनु हुन अनुरोध गर्दछु।
सङ्घद्वारा
भिक्षु सङ्घद्वारा
यी भिक्षा पात्रहरू
यी भिक्षा पात्रहरू
हाम्रो
हाम्रो
दीर्घकालसम्म
दीर्घकालसम्म
हितको लागि
हितको लागि र निर्वाण लाभको लागि
ग्रहण गरिदिनुहोस्।
ग्रहण गरिदिनुहोस्।
ปานานิ
สะปะริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
कल्याणमित्र राजेश गवाली पिउने पदार्थ दान दिनको लागि वाक्य पढिदिनु हुन अनुरोध गर्दछु।
पूजनीय भिक्षु महासंघ,
पूजनीय भिक्षु महासंघ,
हामी सब
อิเม มะยัง ภันเต
อิเมมะยังภันเต
ปะทีเต
ปะทีเต
สะปะริวาเร
สัปปาริวาเร
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนะ
ภิกขุสังฆัสสะสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
कल्याणमित्र तीर्थ शाक्य प्रदीप दान दिनको लागि वाक्य पढिदिनु हुन।
सपरिवारद्वारा
सपरिवारद्वारा
भिक्षु संघलाई
भिक्षु सङ्घलाई
दान गरिरहेका छौँ।
दान गरिरहेका छौँ।
यी प्रदीपहरूलाई
यी प्रदीपहरूलाई
सपरिवारको
सपरिवारको
अर्थात्
अर्थात्
साधु।
ในลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำถวายปัจจัยสี่เป็นภาษาบาลี ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตร พรสวรรค์เต็มดวงจิต กล่าวคำถวายปัจจัยสี่เป็นภาษาบาลี ขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังสัปปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยาทีนิ
จตุปัจจยาทินิ
สะปะริวารานิ
สัปปาริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
पूजनीय भिक्षु संघ,
पूजनीय भिक्षु संघ,
हामी सबै मिली
हामी सबै मिली
विनम्रताका साथ
विनम्रताका साथ
दानको लागि योग्य वस्तुहरू
दानको लागि योग्य वस्तुहरू
दान गरिरहेका
สีเป็นภาษาอังกฤษ ขอเรียนเชิญครับ
Venerable sirs,
Venerable sirs,
we would like to offer
we would like to offer
our four necessity of a bhikkhu
our four necessity of a bhikkhu
together with these offerings
together with these offerings
to the Bhikkhu Sangha.
To the Bhikkhu Sangha.
May the Bhikkhu Sangha
May the Bhikkhu Sangha
accept our four necessity of a bhikkhu
accept the four necessity of a bhikkhu
together with these offerings
together with these offerings
for our lasting benefit,
for our lasting benefit,
happiness,
happiness,
and attain of Nirvana.
And attain of Nirvana. ในลำดับต่อไปจะเป็นการอธิษฐานจิตเป็นภาษาไทย ขอเรียนเชิญ ดร.อดิศักดิ์ แจ้งกมล